ตามหา สวัสดีค่ะคุณนี่สี่หนึ่งเก้าหกไฟซีบีอ่าฮะ
วันนี้มาดูลูกไก่ วันที่หก
เอ่อไคลฟ์วาบิโนสเราเป็นตำรวจซีแอตเทิลคุณว่างไหมครับ
โอ้ค่ะ
ว่ายังมีชีวิตรอดอยู่ครับ
<laughs> ร้อนวูบวาบเลย โอ้เหงื่อก็แค่ไขมันร่างกายร้องไห้
หกวันแล้ว
ช่วยนะ โอ้
ขนปีกเริ่มโผล่แล้ว โรดไอแลนด์สีแดง
เราสืบคดีที่อาจจะเป็นฆาตกรรมสังหารก่อนนอกร้านสะดวกซื้อนะครับ
สั่งซื้อมาจากใน Facebook เอามาฟักเองนะครับ
ฉันเห็นคลิปแล้วผู้หญิงที่น่าสงสาร
ผู้ตายใช้มือถือก่อนถูกสังหาร
สิบฟองได้สองตัว
เราก็เลยตามหามือถือทุกเครื่องที่ใช้ใกล้เสาสัญญาณ
โอเค
ถ้าบอกได้ขอเลขบัตรสี่ตัวท้าย
อ๋อ ได้ สองหนึ่งเก้าแปด
ฟินจัง ผมดีใจที่คุณปลอดภัยคุณนายโจน
โอ้เดี๋ยวนะ คุณนี่เองที่โทรหาฉัน <laughs> ขอโทษค่ะ ฉันไม่รับสายหมายเลขแปลกๆ ฉันเคยบริจาคเงินครั้งหนึ่งคราวนี้ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังก็จะมีเฮ้บริจาคสิบดอลลาร์ให้ราชมาตราหน่อยสิล้อเล่นหรือเปล่า